นี่คุณผู้ชมความลับอยู่ในถุงใบนี้
เดี๋ยวอย่ามาลวงฉันเดี๋ยวฉันโดน300,000ไม่แล้วตอนนั่งเป็นกรรมการทั้งสองท่านเลยนะคะสรุป confirm นะคะ
มีอะไรมาบอกให้พี่รู้บ้างเชียร์ใครบ้างและพี่เอ็กซ์บอกว่ามาเหรอ <laughs> ฉันชอบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็มาอยู่ที่ร้าน Tea Please ของแม่ปุ้ยนะคะแล้ววันนี้ก็จะมาเก็บภาพ vlog เบื้องหลังให้ดูนะว่าเบื้องหลังในการสัมภาษณ์อแมนด้าในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ก็แอบส่องนะอุ้ยดูดิพี่ๆแก๊ง MU อยู่เต็มเลยอ่ะดูดิ รีบไปเร็วแกรีบไป นี่คุณผู้ชมความลับอยู่ในถุงใบนี้นี่ใช่ไหมคะแผนงานในการครั้งนี้ตายแล้วล้วงลับตับแตกแน่ๆเลยงานเนี้ยพี่อันนี้เป็นเอกสารอะไรนะคะบอกได้ไหม
ก็ไม่รู้ว่าส่งมาจากคุณพอลล่า
อุ้ย
ให้ไปรับที่ท่าเรือคลองเตยมา
อุ๊ย
เดี๋ยวนะแม่ นี่ส่งจากตู้คอนเทนเนอร์มาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาส่ง มาเหรอคะหรือว่าอะไรเขาส่งอะไรมา
เดี๋ยววัน
ไม่อย่าพลาดพิง อย่าพลาดพิง
เห็นไหมทีมงานเหนื่อยกันทั้งวันเลยเห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวใกล้วันก็จะยิ่งเหนื่อยกว่านี้เพราะว่า
เนี่ยอีก2 วันนี้ก็แบบมากันเนี่ยทะลุทะลวงกันไปหมด
คือหนูเห็นทุกคนเหนื่อยหมดแต่อันนี้คือด่าเหนื่อยหรือทำงานเหนื่อยคะ
จ้ะ วันนี้ด่าเหนื่อยค่ะ
เออแม่ช่วยบอกให้คนมาสมัครเร็วๆนะคะ รีบส่งใบสมัคร
คือตอนนี้ตั้งแต่ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทีมงานเหนื่อยที่สุดก็คือ3 วันสุดท้าย
ค่ะ
ของการสมัคร
ค่ะ
เพราะว่าสาวๆเขาก็ไม่รู้จะดูเชิงกันยังไง ทุกคนจะส่งกันวันสุดท้ายไม่ว่าอาจจะด้วยการอยากทำวิดีโอให้ดีที่สุดอยากทำประวัติให้ดีที่สุดแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะคะ <laughs> แต่ว่าถนอมทีมงานนิดนึงเนี่ย3
ค่ะ
วันสุดท้ายเหนื่อยตลอดเลย
โอ
พอเขาจะเริ่มทยอยส่งกันอย่างเงี้ย
้ โหนี่ insight แล้วนะดีใจอ่ะแต่ insight กว่านี้ถ้าคุณแม่บอกว่าในนี้คืออะไรอ่ะแต่ insight กว่านี้ <laughs> คุณแม่ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ต้องทำทั้งวันเลยใช่ไหมวันนี้
แต่ปีนี้แบบเดี๋ยวอย่ามารวมฉันเดี๋ยวฉันโดน300,000
นี่เขาเรียกกันแล้วเขาเรียกกันแล้วนี่เขาเรียกกันแล้ว
นะเขาเรียกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องลากลับแล้วนะ
นะ
แล้วเจอกันวันที่
เจอที่ไหนแม่สารหรือที่ไหน
เจอกันที่ศาล
นะ
ที่สอนอ
ไปเจอกันที่ชั้นศาล1
เธอชื่ออะไรนะที่ด่าเก่งๆอ่ะเมื่อก่อนที่แบบว่าที่คนชอบโทรไปด่าไม่ใช่ก่อนยุคนั้นเราจำชื่อไม่ได้
พิมรี่พาย ลีน่าจัง
เนี่ยก็ไม่มีอะไร
แม่หลายคนแล้วนะหนูว่า
เดี๋ยวนะ
บอกแค่นี้แหละค่ะมีแต่ตัวแม่แม่มา
แม่แกงหรือเปล่า
ไม่แล้วตอนนั่งเป็นกรรมการมันต้องนั่งแยกกับกรรมการคนอื่นไหมครับ อ๋อก็ทำขึ้นมาสูงๆทั้งสองท่านเลยนะคะสรุป confirm นะคะ
เฮ้ย พี่พูดเป็นเล่นเอาจริงเหรอ
อะไรคะ
มาเหรอ
มันนี้คุยกับพี่พศเรื่องแบบว่า
เฮ้ย
เอาเมื่อกี้ได้ยินเหมือนแบบมาตัดสินทัศนคตินะแม่
มาเป็นกรรมการเหรอ
ก็แบบพศเขาก็สอนเรื่องธรรมะจะได้แบบว่าสอนนางงามอะไรอย่างนี
เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวหนูจะไปถามอแมนด้านะเดี๋ยวถ้าอแมนด้าไม่รู้นะเดี๋ยวก่อนนะเราไปตามหาอแมนด้าก่อนดีกว่า
้
โอ๊ย สวยอะไรขนาดนี้ลูก นี่พี่
อย่าโดนตัวกัน
เอ้ยทำไมอะ
เราล้างเจลหรือยัง
ล้างแล้ว มีอะไรมาบอกให้พี่รู้บ้าง
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ค่ะ
มา <laughs> ฉันชอบปีเนี้ยเขาบอกว่ากรรมการแซบเหรอ
แซ่บทุกคนนี่ก็เป็นกรรมการนะคะ
จริงเหรอ
รอบไหนก่อน
เรามีใครที่แบบเด็ดๆบ้างที่คนยังไม่รู้อ่ะ
ถ้าคนอื่นไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เน่ไม่ยอมบอกอ่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆค่ะ
แล้วพี่เอกบอกว่าพศมาเหรอ
ที่อยู่จัดส่ง
ไม่รู้ค่ะพศพี่สาวใช่ไหมคะ หรือว่า
คุณแม่ก็คือแบบคุณแม่น่าจะแบบเต้าข่าวปั่นกระแสให้เรางงแม่
โอ้ เชียร์ใครบ้าง
บอกไม่ได้เพราะยังไม่ได้เห็นการพูดของแต่ละคนเลยอ่ะยังพูดไม่ครบเลย
อ่า
อแมนด้าบอกว่ายังเชียร์ไม่ได้เพราะตอนนี้ยังเห็นมาสมัครมาแค่13
มีเยอะกว่านี้
โอ้
มีซ่อนอยู่เยอะเขากักอยู่
ซ่อน
แค่
ไงรอสมัคร
ในบอร์ดก็เปิดตัวกันเยอะแล้วนะคะ คนงงแล้วมาทำอะไรกันวันนี้อ่ะคุณแม่มาทำอะไรคะ
คุณแม่มาล้วงความลับลูกไม่โป๊ใช่ไหมไม่โป๊ไม่โป๊
ไม่โปะไม่โปะ
อ่ะใครอยากรู้อยากดูก็ติดตามรับชมอแมนด้าเรียกคนมากดไลค์เพจแม่หน่อยเพจน้อยๆของแม่
ทุกคนคะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เขียนกันมาในคอมเมนต์เยอะๆนะคะ อยากเห็นวิดีโอคอนเทนต์อะไรต่อไปเขียนมาเลยพี่เมญ่าจะได้รู้ค่ะ จะได้ทำให้ดูนะคะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ